คน เสื้อเราอันเนี้ยมันเรืองแสงได้เป็นตัวอักษรเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ที่เรื่องมืดๆนะ นี่ มัน เห็นไหมทุกคน เห็นลางๆไหมเนี่ย ทุกคนมันไม่เห็นอะไรในกล้อง มันไม่เห็นในกล้องแต่ชีวิตจริงมันเห็นนะ จริง ชีวิตจริงมันเห็น จริง ทุกคนเห็นไหมออกเขียวๆอะ มันออกเขียวๆ ที่จริงมันออกเขียวๆว่ะ ก็เชื่อเรานะถ้าเกิดทุกคนไม่เชื่อเรา
ผู้รู้เห็นแล้วผู้ต้องหา ผู้ตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนออกเขียวๆเนาะ เนี่ยเห็นไหม ออกเขียวๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นยัง ออกเขียวๆอะ เนี่ยพอออกมาก็กลายเป็นสีขาวอะเห็นไหม เห็นไหม